เครื่องกรองน้ำเนี่ยเราจะเล่าเรื่องอะไรเราจะห่วงใยเขาเรื่องอะไรเราเข้าใจตรงนี้นะครับ ทุกคนต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำครับสูงมากครับทุกคนต้องซื้อน้ำดื่มครับ ถ้าเขาไม่ซื้อน้ำดื่มเขาก็ซื้อเครื่องกรองจริงไหม ซื้อน้ำดื่มเสียค่าใช้จ่ายเยอะ ซื้อน้ำขวดส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำ RO นะครับฟังให้ดีนะครับจำให้ดีนะครับรหัสลับน้ำ RO เครื่องกรองน้ำทั่วไปส่วนใหญ่กรองไม่ได้จะมี3ท่อ6ท่อ9ท่อถ้ามันกรองไม่ได้หยดสีเข้าไปมันก็ออกมาเป็นสีแดงมันก็กรองไม่ได้ ถ้ามันกรองได้มันจะกลายเป็น RO เพราะเครื่องกรองน้ำในประเทศนี้มันมีแค่นี้มันมีแค่แบบหลายท่อกับแบบ RO จำตรงนี้ให้ดี รู้แบบนี้แล้วเนี่ยครับเรายังปล่อยให้คนรอบข้างเรา ไปกินน้ำ RO ไปกินน้ำกรองที่ผลิตจากเครื่อง RO เครื่องกรองน้ำที่มันกรองไม่ได้หรือไปเสียค่าน้ำสูงๆอีกหรือเปล่าครับ เราค่อยๆคิดตามนะครับ แล้วการกินน้ำทุกวันทุกวันเกิดโรคได้มากมายโรคนิ่วโรคไตโรคสะสมสารพิษโรคตงโรคตับมากมายนะครับ แล้วเวลาซื้อน้ำขวดเนี่ยมาดูง่ายๆเลยเพจผู้บริโภคเนี่ยเขาเคยเอามาให้ดูแล้วนะครับ RO ครับ RO ทั้งนั้นแหละที่ผลิตเนี่ย RO RO หมดครับ RO RO ครับ RO ทั้งนั้นแหละ นะครับ RO ครับส่วนใหญ่ RO RO ไม่ดียังไง ไทยรัฐเขาก็บอกไว้มันคือการที่ทำให้ร่างกายเสียสมดุลเสี่ยงแร่ธาตุนอนอยู่ดีๆเป็นตะคริวหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับกระดูกพรุนไวพวกนี้สูญเสียแร่ธาตุหมดนะครับ มันเป็นน้ำที่เขาบอกว่ามันสะอาดมากเลยครับสะอาดเหมือนน้ำกลั่นนะครับ แล้ว หากดื่มต่อเนื่องเป็นเวลานานแร่ธาตุที่สะสมตามอวัยวะร่างกายจะถูกดึงออกไปโรคที่ตามมาก็คือภาวะพร่องแร่ธาตุครับ ทำให้เวียนศีรษะหน้ามืดกล้ามเนื้อเป็นตะคริวผิวกับฟันถูกทำลาย หลอดเลือดผิดปกติเสี่ยงต่อโรคหัวใจหลอดเลือด นี่คือน้ำ RO นะครับ ที่กินกันทุกวัน มันจริงไหมกระทรวงสาธารณสุขกรมอนามัยก็เคยพิมพ์ตรงนี้ไปในเว็บไซต์เขาบอกว่าน้ำ RO ไม่อันตรายแต่ไม่ควรดื่มติดต่อกันเป็นเวลานาน พระเจ้าช่วย คนไทยแค่ดื่ม ทุกวัน อ๋อทุกวัน ไม่เป็นไรเพราะไม่ได้ติดต่อกันเป็นเวลานานเพราะเราแค่ดื่ม ทุกวัน อ้าวหัวเราะดังเลย มันเล่นคำไหม เขาบอกว่าไม่อันตรายแต่ไม่ให้เราดื่มทุกวันผมไม่ได้พูดนะครับ กรมอนามัยพูดเสิร์ชเข้าไปได้เลยมีอยู่ในบทความของกรมอนามัยเลยนะครับ แล้วน้ำ RO ก็ยังเป็น RO ที่ผ่านการฆ่าเชื้อแบบตากแดด พาสเจอไรเซอร์ด้วย UV กว่าจะถึงมือเราไมโครพลาสติกบานไหมครับ เนี่ยพวกนี้เราต้องเข้าใจข่าวพวกนี้ครับไมโครพลาสติกมีอันตรายเป็นมะเร็งคือเราต้องรู้สึกครับต่อเรื่องพวกนี้แล้วก็ห่วงใยคนรอบข้างเรา ไอ้นอกจากการอยากขายมันอยากขายอยู่แล้วครับแต่เราต้องห่วงใยผู้คนบ้าง เราต้องรู้สึกบ้างว่าเราต้องบอกเขา ผมรู้ว่าหลายๆคนน่ะไม่กล้าบอกเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศคนอื่นเพราะกลัวเขาจะหาว่าไปขายของ กลัวว่าเนี่ยพูดกันแต่เรื่องอยากขายพูดกันแต่เรื่องจะให้มาซื้อของ ก็เราห่วงเขาอะครับเราก็เลยบอกไงเอามิตินี้ก็ได้ถ้าใครกลัวเรื่องการอยากขายนะครับ แล้วคุณดูนะถ้าเขากินน้ำขวดนะ กินน้ำแร่ขวดละ12 บาทเนี่ย 10,000 ขวดเนี่ย120,000นะครับ ไอ้น้ำ RO ยี่ห้อดีๆเนี่ย7 บาทเนี่ย10,000 ขวดนี่70,000นะครับ ไอ้น้ำ4 แพ็ค100ที่ขายกันริมถนนที่ถูกๆเนี่ยเอาแบบถูกๆเลยนะ RO จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ 30,000นะครับ10,000 ขวด อีสปริงผลิตน้ำ 5,000 ลิตรหรือ10,000 ขวดได้ในราคาแค่ 5,000 บาทนะครับ แล้วเราไม่ได้กินน้ำปีเดียวใช่ไหมครับ เรากินกันเป็น10 ปี บางคนจะบอกจะอยู่100 ปี เอา10 ปีคูณก่อนก็ได้ 1.2 ล้านนะครับ 700,000นะครับ 300,000นะครับ10 ปีของเราแค่ 50,000นะครับ ใครยังไม่เคยมีรถเก๋งขับคุณรู้แล้วใช่ไหมครับสาเหตุที่คุณไม่มีรถขับสักทีเพราะอะไร คุณมัวแต่กินน้ำขวดอยู่ โอ้โหนี่รถเก๋งคันหนึ่งนะ700,000น่ะ BYD ลดราคาลงมาอีกแล้วเห็นไหมซื้อได้ 700,000นะครับ แล้วคุณดูนะถ้ากินน้ำแค่วันละ40 30 วันนะ 1,200 แล้วนะครับ คนเดียวนะครับ40 บาทนี่ไม่ทำกับข้าวนะครับแค่กินแก้กระหายแล้วถ้าคุณเป็นคนออกกำลังกาย40 บาทไหวไหม ไม่ได้ไม่ได้40 บาทนี่มนุษย์ทั่วไปกินแค่ดับกระหาย นะครับ 1,200 ถ้าคุณอยู่5 คนนะครับวันละ200เดือนละ 6,000 นะครับไม่ใช่ มันไม่ให้เรียกน้อยนะแค่คุณไม่เคยรวมกันคิดเฉยๆนะ อีสปริงคุณจ่ายเดือนละ1,000 เดียวครับ เดือนละ1,000 เดียวครับ3 ปีไม่มีดอกเบี้ย ใช้ระบบ Subscription เหมือนคนอื่นเขาก็ได้ Subscribe ก็ได้3 ปี Subscribe กับบัตร First Choice Subscribe กับบัตร <laughs> กรุงศรีบัตรอะไรก็แล้วแต่ แต่อีก7 ปีสุดท้ายเนี่ยที่บอกว่าอายุการงานเกิน10 ปีเนี่ยคุณจ่ายเดือนละ416 บาท เอาตัวเลขนี้ไปเทียบกับบริษัทที่เขา Subscribe นะครับ เขาไม่มียอดนี้หรอกครับถูกสุดของเขา590 บาท ไม่ว่าจะคำนวณคิดอีท่าไหนของเราก็ประหยัดกว่า นี่มันคือข้อมูลที่เราต้องอินแล้วก็ไปบอกคนอื่นเขาครับ ถามว่ามีใครจ่ายเดือนละพันไม่ได้ไหมครับ บางคนกินเบียร์เกินพันแล้วครับ บางคนมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งผ่อน1,000ได้ไหมตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ รถเครื่องผ่อนกัน 2-3 พันแล้วนะ นึกออกไหมครับ เงิน 1,000 บาทต่อเดือนเนี่ยต่อครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยมากเลยครับผมขอยืนยันนะครับขอยืนยันสามารถทำได้นะครับ แล้วเอาจริงๆครับอายุการใช้งาน10 ปีเนี่ยผ่อนแค่นี้เดือนละ1,000 เดียว มันไม่มีใครที่มันไม่สามารถเป็นเจ้าของเครื่องกรองน้ำเราได้ นะครับเราไปบอกเรื่องนี้ไปคำนวณให้เขาดูความประหยัดคือเดือนละ400นะครับ แล้วคุณดูน้ำสกปรกขนาดนี้จะเอาเครื่องกรองยี่ห้ออื่นไปกรองกินได้จริงเหรอ เครื่องกรองที่ไม่ได้มีมาตรฐานมากๆแบบเราเนี่ยกรองได้จริงเหรอ แล้วคุณดูลูกผมดิเปิดออกมามันยังตะลึงเลยขนาดเด็กมันไม่รู้เรื่องอ่ะ เปิดออกมามันยังดูตะลึงเลย คุณคิดดูเนี่ยน้ำในถังประปาดำขนาดเนี้ย แต่ทำไมเราถึงกล้าเอามาชงไอเนี่ยให้ลูกกินได้เนี่ยเชอรี่เนี่ย เพราะเราเชื่อมั่นว่าสะอาดขนาดที่ชงให้ลูกกินได้ไม่ต้องต้มอ่ะ แต่ถ้าเป็นเครื่องยี่ห้ออื่นกล้าไหมครับเนี่ย โอ้โหน้ำประปาเน่ามากนะครับ แล้วเครื่องกรองน้ำมันก็มีอย่างที่บอกแหละครับมันมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์แต่สุดท้ายมันก็คือเรื่องของการ RO เป็นหลักเลยนะครับ แบบหลายท่อก็ยุ่งยากครับแบบ RO ก็ส่วนใหญ่เป็นที่นิยมนะครับเนี่ยดูนะครับ RO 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 ไม่ว่าคุณจะซื้อแพงแค่ไหนเอาเป็นว่ามันเป็น RO นะ จำไว้เวลาไปเปรียบเทียบชวนเขาคิดเรื่องน้ำ RO มันไม่ดียังไง อุตส่าห์เสียเงินซื้อน้ำกินแล้วยังกินน้ำ RO มันแบบว่ามันเสียใจมากครับ